สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับทุกวันอังคารเวลา 11 นาฬิกานะครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับศาสตร์สาระดีด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับวันนี้นะครับเอาใจ ต้องบอกว่าเอาใจสตรี วัยทองนะครับหรือวัยหมดประจำเดือนเลยครับเราจะพูดถึงประเด็นเรื่องการแนวทางการดูแลสุขภาพสตรีวัยทองนะครับตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยครับวันนี้นะครับผมอยู่กับวิทยากรนะครับจากโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานยศเสนะครับเป็นหน่วยงานภายใต้กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับกับวิทยากรแพทย์แผนไทยประยุกต์จริดาผลจันทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอเรียกคุณหมอสไปร์นะครับ
โอเคค่ะได้เลย
ครับโอเคครับวันนี้นะครับอย่างที่เราพูดกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องประเด็นเรื่องสตรีวัยทองนะครับเราอยากจะอย่างนี้ครับอยากจะรู้จักสตรีวัยทองหรือวัยหมดประจำเดือนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีอาการในเบื้องต้นครับที่บอกว่าเราเข้าสู่ในช่วงวัยทองแล้ว
ในทางของแพทย์แผนไทยนะคะมันจะมีในช่วงอายุหนึ่งนะคะเราเรียกว่าช่วงปัจฉิมวัยนะคะ
ครับ อืม
ช่วงปัจฉิมวัยเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่อายุช่วง32ปีขึ้นไปนะคะ
อืมครับ
ก็จะมีในเรื่องของธาตุลมที่เด่น
ครับผม
ธาตุลมที่เด่นเนี่ยนะคะก็จะมีการแบบ มีการเปลี่ยนแปลงในทางด้านร่างกายนะคะทั้งด้านร่างกายและจิตใจ
อืม ครับ
ค่ะร่างกายอันแรกนะคะก็จะมีในเรื่องของร้อนวูบวาบ
อืมร้อนวูบวาบ
ใช่ค่ะร้อนวูบวาบ
ครับ
ท่านผู้ชมท่านใน
ไม่ใช่ว่าร้อนแดดร้อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อแบบร้อนเหมือนข้างในอย่างนี้เนาะเออ
มี ไม่ใช่ค่ะจะ ใช่ค่ะจะรู้สึกแบบร้อนข้างในร้อนวูบวาบไม่รู้จักสาเหตุอะไรแล้วก็จะมีอาการผิวแห้งค่ะ
อืม ครับผม อืม
พี่เอก ผิวแห้งคันยุบยิบตามผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางรายก็จะมีท้องผูกท้องอืดนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของปวดเมื่อย
อืม ครับ อืม
ขี้เกียจไม่อยากทำอะไรเหนื่อยอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ในด้านของจิตใจนะคะก็จะมีในเรื่องของ หงุดหงิดง่าย
อืม
อารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์แปรปรวนนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับอันนี้สังเกตได้เลย
ใช่ค่ะ
ว่าเราอยู่ช่วงแบบว่าวัยทองละ
ใช่ค่ะ
วัยทองนี่เราใช้ได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงเลยไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช้ได้เลยถ้ามีอาการอย่างนี้มาเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บวกกับอายุด้วย
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับคนที่มีอายุอย่างนี้ไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่านะอย่างผู้หญิงเนี่ยต้องหมดประจำเดือนถูกไหม
ใช่ค่ะ
ครับหมดประจำเดือนและถ้ามีอาการอย่างนี้ร่วมด้วยก็ถือว่า เข้าเกณฑ์เลย
ใช่เข้าเกณฑ์เลย
เข้าเกณฑ์เลยเอาละครับเราอยากจะรู้แล้วครับว่าถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะคุณแม่นะครับหรือว่าญาติที่เป็นสุภาพสตรีนะครับเราพูดถึงเรื่องสตรีวัยทองวันนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่มีอาการอย่างที่คุณหมอสไปได้กล่าวขึ้นมาเนี่ยและหมดประจำเดือนแล้วเอาละเข้าเกณฑ์ละตรงนี้นะครับมันเป็นอาการที่ ทุกวัยจะต้องเจอตรงนี้
ใช่
นะครับและศาสตร์การแพทย์แผนไทยเราเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเข้าไปดูแล ตรงนี้ยังไงในกลุ่มสตรีวัยทองตรงนี้ครับ
ในส่วนของเรื่องของที่เราจะ เกี่ยวข้องนะคะ
ครับ
พี่เอ็กซ์เคยได้ยินคำว่าเลือดจะไปลมจะมาไหมคะ
เคยได้ยินแต่
เคยได้ยิน
คือได้ยินครั้งแรกเนี่ยในความรู้สึกว่าเลือดจะไปลมจะมาเหมือนเราจะมีอาการเป็นลมวิงเวียนศีรษะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าพี่ไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่านะ
จะประมาณนั้นแต่ว่า
ครับ
ก็จะมีในกลุ่มของผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่เลือดจะไปลมจะมาเลือดในที่นี้ก็หมายถึงต่อมเลือดหรือต่อมโลหิตหรือรังไข่นะคะที่ผลิตพวกฮอร์โมน
อื ม ครับ อ๋อ อืม
ที่ใช้ในร่างกาย
ครับ
น้อยเกินไปหรือประสิทธิภาพไม่เต็มที่นะคะ
อืม
ส่วนลมจะมาก็จะมีอาการที่เล่าไปเมื่อสักครู่มีวิงเวียนมีร้อนวูบวาบมีเหงื่อออก
อืม ครับ
มีผิวแห้งอะไรพวกนี้อารมณ์แปรปรวนนะคะ
อ่า ครับ
ในทางแพทย์แผนไทยเราก็จะมีการดูแลนะคะในส่วนของโรงพยาบาลของเรานะคะก็จะมีในสองส่วนก็คือในส่วนของหัตถการกับ
อืม อืม
ยานะคะ
หัตถการหัตถการนี่อย่างเรื่องนวดเรื่องอะไรอย่างนี้เป็นหัตถการใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะมีหัตถการของเราก็จะมีเป็นนวดอบประคบ
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็มีฝังเข็ม
อ๋อฝังเข็มนี่แผนจีนเนาะ
ด้วย ใช่ค่ะ
ครับ
ฝังเข็มเพื่อจะให้เลือดลมดำเนินได้สะดวก
อืม ครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเราแก้ที่ต้นเหตุของอาการเลย
ใช่
นะครับและอย่างกรณีเราพูดถึงเรื่องการใช้ยาก่อนนะครับถ้าสตรีวัยทองที่มีความประสงค์จะมาที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยยศเสของเราตรงนี้นะครับ
ค่ะ
สมมุติมาในเบื้องต้นเลยนะครับเดินเข้ามาแล้วบอกดิฉัน มีอาการวัยทองอย่างเงี้ย คุณหมอมีแนวทางในการรักษาคนไข้กลุ่มนี้ในเบื้องต้นอย่างไรเผื่อคนที่ดูอยู่แล้วเขาอยากจะมารักษาอย่างแรกเลยจะทำไงก่อนครับ
ก็คนไข้ใน walk in นะคะก็เข้ามาที่โรงพยาบาลแล้วก็
ครับ อืม
มาตรวจวัดร่างกายตามปกติแล้วก็เข้าพบคุณหมอเพื่อที่จะซักอาการซักประวัติกันนะคะแล้วก็จะดูว่าคนไข้คนนี้ควรจะทำหัตถการหรือว่าเป็นการจ่ายยา
อืม อย่างซักอาการนี่ก็คือซักว่าอายุเท่าไหร่มีหมดประจำเดือนหรือยังมีอาการลมจะไปเลือดจะไปลมจะมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมเข้าใจถูกไหม
ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะพี่เอก
ประมาณนี้นะครับ แล้วพอซักเสร็จแล้วคุณหมอยังไงต่อครับตรงนี้
ก็จะให้ไปทำหัตถการค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีในเรื่องของการจ่ายยา
ครับ
ค่ะยาที่เราจะจ่ายก็จะมีเป็นหลักๆก็คือเป็นกลุ่มยาต้มนะคะจะมีทั้งให้คนไข้เอาไปต้มเองแล้วก็คุณหมอต้มให้ที่นี่
อืม ครับผมยาต้ม
นะคะ ใช่
ที่ดูอยู่อันนี้ผมขออนุญาตยกเลยแล้วกันนะ
ใช่
อันนี้คือยาต้ม ที่ดูนี่เป็นเหมือนใบไม้นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นสมุนไพรใช่ไหม
ใช่ค่ะสมุนไพร
อยากรู้จังว่าตำรับนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรที่ว่าให้ทางผู้ป่วยที่ว่า
อ่า
เนี่ยครับวัยทองรับประทานอย่างเงี้ยครับ
ค่ะในตำรับนี้ก็คือตำรับยาต้มสตรีวัยหมดประจำเดือนนะคะ
อันนี้คิดค้นมาไงครับเป็นสูตร
อันนี้คิดค้น
ถึงเราเอามาใช้รักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้
ใช่ค่ะคิดค้นจากโรงพยาบาลของเราค่ะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่คิดค้นสูตรตำรับนี้ใช่ค่ะ
ครับ โอ้คิดค้นตรงนี้มาเลย และเขาคัดสรรสมุนไพรแต่ละตัวยังไงบ้าง
อ่า สมุนไพรแต่ละตัวที่นำมาใช้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับพวกกลุ่มสตรีเป็นหลักนะคะ
อื ม
ก็จะทดแทนในกลุ่มของ ฮอร์โมนที่สตรีไม่ผลิตแล้วนะคะที่ รังไข่ไม่ผลิตแล้วก็คือเป็นไฟโตเอสโตรเจนนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็
ครับ
จะมี ในส่วนของว่านสักเหล็กนะคะว่านชักมดลูก
อืม ครับผม
ว่านนางคำแล้วก็ว่านมหาเมฆนะคะ
ครับ อันนี้จะไปช่วยเกี่ยวกับเรื่อง อาการที่เป็นของสุภาพสตรีโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะครับช่วยทำให้แบบเลือดไปลมจะมาอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ไปทดแทนในกลุ่มของฮอร์โมนที่ชื่อว่าไฟโตเอสโตรเจนค่ะอันนี้เป็นที่ได้จากธรรมชาติได้เลย
ครับ ทุกรายไหมครับที่มารักษาด้วยอาการสตรีวัยทองแล้วคุณหมอจะจ่ายให้กับคนไข้
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นถ้ามีอาการตามที่
ครับ
checklist ไปเมื่อสักครู่นะคะก็จะจ่ายให้คนไข้ได้เลยค่ะ
อยากถามนิดนึง กรณีที่คนไข้มารักษานะสตรีวัยทองมารักษาแล้วเราจ่ายยาไปตรงเนี้ยผลการตอบรับหรือว่าผลการรักษาเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา
ค่ะ ที่ผ่านมาเป็นการตอบรับที่ดีนะคะคนไข้เข้ามารักษาเรื่อยๆก็คือ
ครับผม
มาต่อเนื่องมานัดติดตามอาการค่ะ
อืม ครับอย่างมาครั้งหนึ่งคุณหมอจ่ายเนี่ยเอา อย่างเงี้ยให้คนไข้ไปต้มเองหรือยังไงครับ
อันนี้ก็คือเป็นชุดที่สามารถเอาไปกลับไปต้มที่บ้านค่ะ
อืมให้
ส่วนถ้าคนไข้ประสงค์ที่จะให้หมอต้มให้หมอก็จะจัดอีกชุดหนึ่งให้ต้มให้เรียบร้อยคนไข้สามารถเอากลับไปกินได้เลย
อืม อ๋ออันนี้ก็สะดวกขึ้นเนาะแพ็คเป็นน้ำให้เลยแล้วก็เอากลับไปแช่เย็นแล้วก็รับประทาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะง่ายขึ้นก็คือจากตัวเนี้ยตำรับตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่จากตัวนี้เลยค่ะ
เขาทานยังไงล่ะครับคุณหมอ
อันนี้เป็น ยาน้ำเป็นแก้วค่ะเราก็จะให้ทานประมาณ
ครับ
เช้าเช้าเย็นสองเวลาค่ะ
อ๋อเช้าเย็นสองเวลา
ใช่
ทานไปก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่อง ข้างในของสุภาพสตรีได้ที่บกพร่องตรงนี้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ว่าเขาทำเกี่ยวกับเรื่องยาสมุนไพรตรงนี้นะครับผลตอบรับก็ดีเป็นที่น่าพอใจนะครับอันนี้คือยาที่เราให้และยาที่เอามาโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณหมออันนี้คุณหมอจะจ่ายในกรณียังไงในสตรีวัยทอง
ค่ะก็จะมีอาการที่เล่ามาต่างๆนะคะเช่นจิตใจแปรปรวนอะไรเงี้ยเราก็จะจ่ายในตัวของยาหอมนะคะยาหอมเทพจิตตัวนี้ก็จะมีในส่วนของดอกมะลิเป็นตัวสำคัญนะคะ
อืม อืม อ๋อ บางคนบอกจำมาเดือนก็แบบว่าอาการหงุดหงิดอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะหงุดหงิดวิงเวียนใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของท้องอืดท้องเฟ้อก็จะเป็นยาธาตุอบเชยนะคะยาธาตุนะคะ
ก็จะจ่ายยาหอมไม่ให้ นะครับ ครับ อืม ที่อยู่กับผมตอนนี้มะขามแขกอันนี้ช่วยเรื่องอะไรครับ
ใช่ อันนี้เป็นกลุ่มอาการท้องผูกค่ะ
ท้องผูกก็จะมีอาการพวกนี้ด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าคนไข้มาบอกอาการว่ามีอาการอย่างนี้คุณหมอก็จะจ่ายให้กับคนไข้เลยนะครับว่าแต่ละกลุ่มโรคอาการยาแคปซูลเลือดงาม
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นเลือดงาม
ตัวเลือดงามก็จะช่วยในเรื่องของฟอกเลือดของขับเลือดลมให้บำรุงเลือดให้ดีให้งามนะคะ
อ๋อ ไปชดเชยสิ่งที่เขาขาดไปตรงนี้ใช่ไหมครับต้องบอกโอ้โหนี่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นความวิเศษของยาไทยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ที่ว่าเนี่ยขนาดสตรีวัยทองนะครับเราก็มีหลากหลายในการรักษามีหลายทางหลายตัวหลายชนิดด้วยกันนะครับสเปรย์พญายออันนี้ช่วยเรื่องอะไรครับ
อันนี้ก็ช่วยเรื่องแบบผื่นคันที่บอกว่าผิวแห้งเมื่อสักครู่อันนี้เป็นยาเย็นค่ะอันนี้เป็นตัวใหม่ของโรงพยาบาลของเราเลยเพิ่งคลอดใช่ค่ะเพิ่งคลอดมา
อ๋อ พอบอก อันนี้เลยเหรอครับโอ้นวัตกรรมโอ้โหอันนี้สเปรย์พญายอนี้เพิ่งคลอดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพิ่งคลอดเลยค่ะ
ที่คุณหมอบอกผมมาอาการสตรีวัยทองทั้งหมดที่เราได้รับฟังมาเมื่อกี้ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยแต่ที่สำคัญหลักๆทุกคนจะต้องทานคือ
ใช่ค่ะ ตัวยาต้ม
ตัวยาต้มตรงนี้
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้แหละครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าท่านใดที่ชมอยู่นะครับและมีคนรู้จักที่เข้าสู่ช่วงวัยทองแล้วนะครับแนะนำเลยครับมารักษาได้ที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานของเรานะครับอันนี้เรามีการให้บริการมีโดยคุณหมอแผนปัจจุบันนะครับคุณหมอสไปซ์และก็ทีมงานนะครับทีมคุณหมอที่ให้การรักษาอยู่ตรงนี้เอาแล้วครับเราพูดถึงกันเรื่องยาไปแล้วนะครับแล้วเมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วเรื่องหัตถการ
ใช่
อยากจะรู้ละว่าสตรีวัยทองในกรณีที่ใช้ยารักษาและหัตถการที่เราจะต้องส่งต่อคนไข้ไปรักษาต่อเขาจะเจ็บป่วยด้วยอาการอะไรถึงต้องรักษาด้วยหัตถการ
ก็จะมีกลุ่มอาการปวดเมื่อยอะค่ะที่ใช่ปวดเมื่อยแล้วก็
ปวดเมื่อย
เลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลักๆก็เป็นอาการกลุ่มปวดเมื่อย
ถ้าเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกขอความรู้เพิ่มนิดนึงนะครับเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกเนี่ยมันจะมีอาการไงปวดตามเนื้อตามตัวไหมหรือยังไง
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้ก็ถือว่า
ชามือชาเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ชามือชาเท้าด้วยตรงนี้ก็ถือว่าเราต้องรักษาด้วยวิธีการนวดละเพื่อให้เลือดลมไหลเวียนดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
การนวดนี่เราจะยังไงครับส่งคนไข้ไปเลยหรือว่าคุณหมอต้องดูก่อนอะไรก่อนแล้วก็ถึงวินิจฉัยว่าจะต้องส่งไปนวดละ
ก็ต้องตรวจร่างกายก่อนค่ะตามวิธีการตรวจร่างกายก่อนนะคะเพื่อจะประเมินคนไข้ว่าระดับคนไข้อยู่ที่เท่าไหร่ปวดเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะเพื่อจะส่งไปให้นวดอีกทีหนึ่ง
ครับ อ๋อ ครับก็จะมีผู้ช่วยแพทย์แผนไทยที่เป็นคุณหมอ ลงนวดให้นะครับตามกลุ่มโรคนวดประคบด้วยไหมครับตรงนี้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนวดประคบ
ครับโอ้ต้องบอกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่านี่แหละครับหลักการแพทย์แผนไทยนะครับถ้ามีอาการปวดเมื่อยเราก็จะนวดประคบให้ส่วนใหญ่ก็มีอาการดีขึ้นเนาะจากอาการปวดเมื่อยแล้วเมื่อกี้คุณหมอเกริ่นมาให้ฟังว่าเรามีศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องการฝังเข็มด้วย
ใช่ค่ะ
คนสตรีวัยทองฝังเข็มช่วยเรื่องอะไร
ช่วยเรื่องของการไหลเวียนของเลือดเหมือนกัน
อ๋อแต่เป็นวิธีการเอาเข็มมาฝัง
ใน ใช่ค่ะในทางของแพทย์แผนจีน
ครับ โรงพยาบาลเราก็มีให้บริการฝังเข็มด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของหมอแต่ละคนว่าจะส่งต่อไปนวดหรือไปฝังเข็มอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็บอกโอ้น่าสนใจมากเลยนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าสตรีวัยทองจำเป็นนะครับกับแพทย์แผนไทยที่จะต้องใช้การรักษาด้วยวิธีนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบเรามีทางเลือกเยอะแยะมากมายนะครับเราอย่าทนกับอาการที่เราเป็นอยู่มารักษากันได้เลยนะครับเอาละครับและตรงนี้นะครับเราอยากจะรู้ว่าบางคนถามเข้ามาละว่า นอกจาก การรักษาด้วยวิธีนี้อาหารหรือว่าการออกกำลังกายช่วยได้ไหมคะคุณหมอตรงนี้ ในสตรีวัยทอง
ช่วยได้ ใช่ค่ะช่วยได้หลักๆก็จะเป็นกลุ่มอาหารนะคะ
ครับ
กลุ่มอาหารที่เราแนะนำก็จะเป็นกลุ่มที่มีแคลเซียมสูงๆหน่อยเพราะว่า
อืม
ด้วยความที่ฮอร์โมนเขาไม่ผลิตและกลุ่มที่จะไปเสริมในเรื่องของแคลเซียมก็จะลดน้อยลง
ครับ
ค่ะ
แคลเซียมสูงๆอย่างเช่นอะไรครับ
อย่างเช่นปลาตัวเล็กตัวน้อย
ปลาตัวเล็กตัวน้อยที่เขาแพ็คใส่ถุงขาย ที่เอามาทานกับข้าวข้าวต้มอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่อย่างนั้น
อันนี้เหมาะเลยที่จะทาน
ใช่ค่ะกลุ่มนมกลุ่มเต้าหู้นะคะ
ครับ อืม
กลุ่มน้ำมะพร้าวกลุ่มพวกนี้จะไปมีไฟโตเอสโตรเจนที่ได้จากธรรมชาตินะคะจะไปเสริมในกลุ่มของ
ครับ อืม
ที่
ชดเชยส่วนที่สึกหรอของร่างกายสตรีวัยทอง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะถูกเลย
ฟังไปเลยนะครับเอาย้ำอีกทีนึงนะครับปลาเล็กปลาน้อยเต้าหู้
เต้าหู้
ทานเป็นน้ำได้ด้วยไหม
ได้ค่ะ
ได้น้ำหรือว่าเป็นเต้าหู้
เป็นเต้าหู้
ผัดถั่วงอกอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ได้ค่ะค่ะ
แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับ
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวโอ้ตรง อร่อยหมดเลยนะครับและอะไรอีกครับคุณหมอ
ใช่ จะมีในตัวของงา
งาด้วยงาดำหรืออะไรครับ
ใช่ ใช่งาดำใช่
งาดำ
ค่ะ
โอ้อันนี้ก็บอกว่ามีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเป็นธัญพืชนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่เหมาะกับสตรีวัยทองตรงนี้เอาละครับอย่าลืมนะครับไปทานกันได้เลยนะครับใกล้เที่ยงแล้วหาทานกันได้และที่สำคัญครับคุณหมอครับการออกกำลังกายอันนี้มีส่วนสำคัญเลย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับอยากจะแนะนำยังไงบ้างให้เหมาะกับสภาพวัยและอาการที่เขาเป็นอยู่ณขณะนี้อยากจะแนะนำยังไงเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกาย
ในสตรีวัยหมดประจำเดือนนะคะหรือสตรีวัยทองเนาะเราจะไปแบบว่าออกกำลังกายเยอะมันก็ไม่ไหวอาจจะแนะนำเป็นยืดเหยียด
อืม ครับ
เป็นโยคะเบาๆสบายๆหรือว่าจะเป็นฤาษีดัดตนนะคะ
ฤาษีดัดตน
ใช่ฤาษีดัดตน
อ๋อครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นสมาธิ SKT ละกันนะคะ
อ๋อครับ อันนี้ก็ฝึกกันได้เลยนะครับถือหาดูที่ไหนไม่ได้ท่านกดเข้าไปนะครับหาค้นหาข้อมูลทาง YouTube ก็ได้ครับว่าฤาษีดัดตนหรือ SKT นะครับอันนี้ก็จะขึ้นเลยเป็นสาธิตการออกกำลังกายโดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับที่อยากจะให้ทุกท่านสตรีวัยทองทุกท่านนะครับถ้าท่านทำได้ตาม
ใช่ค่ะ
แต่ละหัวข้อที่เราได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ท่านก็จะมีอาการดีขึ้นนะครับจากการชดเชยทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับเหมาะกับวัยและก็เหมาะกับช่วงที่ท่านมีอาการสาเหตุหลักมาจากวัยทองหรือวัยหมดประจำเดือนนะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะมารักษาเกี่ยวกับเรื่องการศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับและก็การแพทย์ทางเลือกนะครับในเรื่องการรักษาสตรีวัยทองหรือโรคอื่นๆก็มีหมดนะครับมาปรึกษากันได้ที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานยศเสนะครับภายใต้กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับคุณหมอสไปซ์และผมก็ต้องขอลาไปก่อนกลับมาพบศาสตร์การแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือกสาระดีๆได้ใหม่นะครับในรายการ
ใช่
Seedchannel พบกันทุกวันอังคารเวลา 11 นาฬิกาครับวันนี้ผมสองคนนะครับต้องขอลาทุกท่านครับขอบคุณและสวัสดีครับ